สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้คืนฟอร์มแชมป์เก่าทันเวลานะครับ ชนะในเกมที่ต้องชนะ เมื่อคืนนี้ซิตี้เฉือนแอสตันวิลล่าไป สองหนึ่ง ครับ อาจจะเป็น สาม แต้มใหญ่ที่สุดของทีมเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ แมนซิตี้เนี่ยชนะมา สาม นัดรวด ฟอร์มระดับนี้ไม่น่าพลาดในการติดอยู่ใน ห้า อันดับแรกนะครับ ขณะที่วิลล่าเนี่ยต้องลุ้นชนะรวดใน สี่ นัดสุดท้าย วันนี้ผมมีโปรแกรมของทีมอันดับ สามถึงเจ็ด มาเทียบกันให้ดูนะครับว่าทีมไหนมีโอกาสจะติด หนึ่งใน ห้า มากกว่ากันนะส่วนคืนนี้แฟนหงส์คงรอดูว่าอาร์เซนอลจะเสียท่าคริสตัลพาเลซหรือเปล่านะครับลิเวอร์พูลเป็นแชมป์คืนนี้ทันทีถ้าอาร์เซนอลแพ้ โอเค โอกาสมีน้อยนะครับ แต่ก็ลองลุ้นกันดูก็ได้นะ <laughs> โอเคมาว่ากันถึงเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับ คู่สำคัญที่สนามเอติฮัดแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแอสตันวิลล่าที่ ห้า เจอกับที่ เจ็ด ซิตี้คะแนนมากกว่าแต้มเดียวนะครับแมนซิตี้เมื่อคืนนี้สเตฟานออเดกาเป็นประตูมือหนึ่งนะครับนิโกโอไรลี่แบ็กซ้ายแนวรุกใช้แบร์นาโดซิลวาเควินเดอบรอยและเจมส์แมคเคตี้กองหน้าก็โอมามามุชนะครับ ส่วนวิลล่ากองกลางแน่นนะครับอามาดูโอนาน่าบูบาก้ากามาร่านะครับแนวรุกใช้เจคอบแรมซี่ยูริทิลมันเป็นตัวจ่าย แล้วก็มีมอร์แกนโรเจอร์สมาคัสแรชฟอร์ดเล่นหน้าเป้านะเปิดมาแค่ สิบแปด วินาที วิลล่าเกือบได้นะครับท่านผู้ชมครับยูริทิลมันเนี่ยแทงให้มาคัสแรชฟอร์ดล็อกหลบรูเบนดิอาสสวยเลย แต่ยิงชนเสานะครับ ยิงชนเสาเต็มๆเลยนะ <laughs> ยิงชนเสาแล้วเด้งออกมาเข้ามือสเตฟานออเตกานะครับแมนซิตี้รอดตัวนะแต่นาทีที่ เจ็ด กลายเป็นซิตี้ขึ้นนำโอมามามุชกระชากถึงเส้นหลังนะครับ และเปิดกลับมา บอลไปโดนเท้าเอสรีคอนซ่านะครับฉลับมาเข้าทางแบร์นาโดซิลวาแปยัดเต็มๆเลยเอมี่มาร์ติเนสลูกนี้เนี่ยปัดได้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่มันปัดไม่ออกนะ บอลเข้าอยู่ดีแล้วครับแมนซิตี้ขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะเอมี่เจ็บใจเหมือนกัน ลูกนี้น่าจะเซฟได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับแมนซิตี้ดุดันครับ คึกคักมากเลยไล่ press นะครับ แล้วเก็บบอลดีกว่านะแต่นาทีที่ สิบแปด วิลล่ามาได้จุดโทษจากจังหวะสวนกลับนะมาคัสแรชฟอร์ดนะครับวูบวาบมากเลย มาคัสเนี่ยลากทะลุขึ้นมานะครับ แล้วไหลต่อให้เจคอบแรมซี่หลุดเข้าเขตโทษ โดนรูเบนดิอาสชนคว่ำลงไปนะตอนแรกกรรมการเครกพอร์สันไม่ว่าอะไรนะครับ ปล่อยให้เล่นต่อนะ เกมเล่นต่อไปเกือบนาที ก่อนที่ วี อาร์ เนี่ยจะทักเข้ามานะครับ บอกกรรมการไปเช็คมอนิเตอร์ดูซิลูกนี้มันจุดโทษหรือเปล่า ให้ไปเช็คจุดโทษย้อนหลังนะครับสุดท้าย เครกปอร์สันเป่าจุดโทษให้แอสตันวิลล่านะครับนะ เป๊ปกวาร์ดิโอลาคือโวยวายนะครับ เป๊ปเล่นใหญ่เลยสุดท้ายโดนใบเหลืองไป วิลล่าได้จุดโทษมาคัสแรชฟอร์ดรับหน้าที่สังหารนะครับ คนในสนามโห่กันลั่นเลยนะ แฟนซิตี้โห่แรชฟอร์ดทั้งในฐานะตัวยิงจุดโทษของวิลล่าแล้วก็ในฐานะ คนของแมนยูไงใช่ไหมแต่แรชฟอร์ดนิ่งนะครับท่านผู้ชมครับเฉยๆนะแปนิ่มๆเข้าไปนะครับเรียบร้อยเลยตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับยิงเยี่ยมมากเลย แต่เกมทั่วไปแล้วแมนซิตี้ยังบุกอยู่นะครับนะเล่นเร็วออกบอลเร็วโอมามามุสทางฝั่งซ้ายนี่ป่วนแมตตี้แคสได้เยอะเลย มามุสเขาจะทางออกไปเล่นทางฝั่งซ้ายนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงกลางนี่จะเป็นเควินเดอบรอยเดอบรอยตำแหน่งถูกวางไว้เหมือน false nine เลยนะ แอสตันวิลล่าพยายามขึ้นบอลจากหลังนะครับ นาทีสามสิบเก้าวิลล่าสวนขึ้นมาแรชฟอร์ดวิ่งแซงรูเบนดิอาสอีกทีนะครับแต่งัดไม่ผ่านประตูสเตฟานออเตกาครับครึ่งแรกเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ ครึ่งหลังสู้ต่อครับเกมเข้มข้นมีคุณภาพสูงมากนะครับเมื่อคืนนี้ ใครพลาดไม่ได้ดูเนี่ยน่าเสียดายเหมือนกันนะ นาทีหกสิบซิตี้เกือบได้เควินเดอบรอยนะครับเปิดให้เจมส์แมคเคตี้กระดกบอลผ่านเอมี่มาร์ติเนสไปแล้วนะครับแต่ เฉียดเสาออกนะครับลูกนี้ใกล้เคียงนะ สามนาทีต่อมาวิลล่าสวน มอร์แกนโรเจอร์สแทงให้มาคัสแรชฟอร์ดกระชากหลบประตูสเตฟานออติก้านะครับหลบไปแล้วนะครับนะแต่มุมยิงมันไม่เหลือละก็เลยซัดเข้าหน้าต่างนะครับนะ พยายามหักเข้ามาสุดๆแล้วนะครับแต่มัน ไม่พอนะครับไม่พอนะ แมนซิตี้ครองบอลบุกต่อนะครับนาทีเจ็ดสิบสี่เป๊ปกัวดิโอลาเปลี่ยนตัวครับส่งเชเรมิโดกูแทนเจมส์แมคเคตี้ โดกูลงมาเล่นปีกซ้ายนะครับโอมามามุสโยกอยู่ทางขวานะฮะ วิลล่าก็เปลี่ยนแรชฟอร์ดออกนะครับโอลิวัตกินส์แทน มาโกเซนซิโอก็ลงมาแทนอามาดูโอนาน่านะ วิลล่าก็พยายามจะ สู้เอาสามแต้มเหมือนกันนะครับ นาทีแปดสิบซิตี้ขึ้นมาขึงนะครับเอลคายกุนวันเนี่ยเปิดให้โอมามามุสหลุดไปยิงเข้านะครับหลุดไปยิงเข้าไปแล้วนะแต่ไม่ได้ประตูเพราะว่าล้ำหน้าก่อนนะครับ นาทีแปดสิบหกแอสตันวิลล่าส่งดอนเยลมาเล่นลงมาแทนมอร์แกนโรเจอร์สหวังจะลุ้นชนะนะครับเกมเข้มข้นสูสีบรรยากาศเหมือนนัดชิงบอลถ้วยเลยนะ ทำท่าว่าจะแบ่งแต้มนะครับท่านผู้ชมครับแต่นาทีเก้าสิบบวกสี่ นาทีเก้าสิบสี่ซิตี้ได้ประตูชัย ลูกนี้เชเรมี่โดกูครับกระชากหนีแอ็กเซลดิซาซี่ตัวสำรองนะครับนะ อูไนเอเมรี่เนี่ยส่งดิซาซี่ลงมาเพื่อตามประกบโดกูโดยเฉพาะ นะลงมาประกบตัวตัวเลยนะครับแต่เอาไม่อยู่นะครับนะโดกูหลุดครับท่านผู้ชมครับแล้วจ่ายไปเสาไกลนะดีดด้วยเท้าขวาไปเสาไกลมาทิอุสนูเนสเติมขึ้นมายิงนะครับ ยิงมุมเหลือนิดเดียวนะครับแต่เขาบังคับบอลดีมากเลยนูเนสยิงทะลุเข้าไปจนได้นะครับโอ้โหสนามแทบแตก ซิตี้ขึ้นนำ สองหนึ่ง นะครับ สุดยอดจริงนะ ลูกนี้คือโดกูเนี่ยจ่ายบอลข้ามฟากผ่านการป้องกันของนักเตะวิลล่าถึง สาม คนนะครับ บอลเลยไปถึงนูเนสจนได้เนี่ยนะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมนะครับซิตี้ทดเวลา ห้า นาทีนะครับซิตี้ยิงนาที เก้าสิบสี่ แมนซิตี้เฉือนชนะวิลล่า สองหนึ่ง นะครับ เมื่อคืนนี้ใครดูถ่ายทอดสดนะครับนะทีวีฝรั่งเขาจะขึ้นกราฟิกมานะครับในช่วงทดเวลาเนี่ยมีกราฟิกขึ้นมาเป็นสถิติ ทีมที่เสียประตูในช่วงทดเวลามากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ อันดับหนึ่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับโดนยิงช่วงทดเวลา เก้า ลูก อันดับสองคือแอสตันวิลล่าโดนไป เจ็ด ลูก กราฟิกขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ วิลล่าเสียประตูแล้ว <laughs> วิลล่าเสียลูกที่ แปด เลยในช่วงทดเวลาเนี่ยโอ้โห <laughs> โดนยิงช่วงทดเวลาจนได้นะครับแอสตันวิลล่าท่านผู้ชมจำได้ไหมตอนที่วิลล่าไปแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมง สามหนึ่ง ในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมนัดแรกเนี่ยวิลล่าก็โดนยิงลูก สาม ช่วงทดเวลาเหมือนกันนะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องปรับต้องแก้ด่วนนะครับนะ หลังเกมเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับชื่นชมลูกทีมแมนซิตี้ว่าเล่นเยี่ยมเลย เล่นเหมือนตอนเป็นแชมป์นะครับแบ็กโฟร์แข็งแกร่งทุกคนมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับมาทิอุสนูเนสยิงได้สุดยอดเป๊ปบอกว่านูเนสเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เพื่อนๆรักที่สุดในทีมนะครับเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันก็ทำจริงจังนะแต่ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวนี่คือยิ้มตลอดนะครับเป็นตัวตลกเป็นตัวบิ้ว สร้างอารมณ์ร่วมให้เพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนรักนะ ส่วนเชเรมี่โดกูนะครับเป็นตัวที่เปลี่ยนเกมได้เสมอ โดกูเนี่ยคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในระยะ ห้า เมตรแรกอันนี้เป๊ปยกย่องนะครับบอก ห้า เมตรแรกเนี่ยไม่มีใครกินโดกูได้นะครับช่วงออกตัว ห้า เมตรแรกเนี่ยก็คือออกตัวดีมากนะครับไม่มีใครหยุดความเร็วของโดกูได้แน่นอนนะ จรวดทางเรียบอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนอูไนเอมรี่ผิดหวังที่วิลล่าแพ้นะครับแต่ว่าเขาบอกลูกทีมก็เล่นดีแล้วล่ะนะครับวิลล่ามองไปข้างหน้าวันเสาร์นี้จะเอาชนะคริสตัลพาเลซเพื่อผ่านเข้าชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพให้ได้นะครับวันเสาร์นี้วิลล่าเจอพาเลซในรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนะครับ เขาหวังจะผ่านเข้าชิงชนะเลิศไป ไปดูคะแนนนะครับจ่าฝูงลิเวอร์พูลเจ็ดสิบเก้าคะแนนที่สองอาร์เซนอลหกสิบหกคะแนน ที่สามแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสามสิบสี่นัดหกสิบเอ็ดคะแนน ที่สี่ฟอเรสต์สามสิบสามนัดหกสิบคะแนนที่ห้านิวคาสเซิลสามสิบสามนัดห้าสิบเก้าคะแนน ที่หนึ่งถึงที่ห้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะ แต่ที่หกกับที่เจ็ดยังมีลุ้นนะครับที่หกเชลซีเนี่ยสามสิบสามนัดห้าสิบเจ็ดคะแนนที่เจ็ดแอสตันวิลล่าสามสิบสี่นัดห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับลูกได้เสียเชลซีดีกว่าวิลล่านะครับเชลซีบวกสิบแปดวิลล่าบวกห้านะ ไปดูโปรแกรมที่เหลือของทีมอันดับ สามถึงเจ็ด กันนะครับท่านผู้ชมครับ ที่สามแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้มี หกสิบเอ็ด คะแนนนะครับ สี่ นัดสุดท้ายซิตี้เจอวูฟในบ้าน สอง พฤษภาคม ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน สิบ พฤษภา เจอบอร์นมัธในบ้าน สิบแปด พฤษภา นัดสุดท้ายเยือนฟูลแลมนะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม อันนี้คือแมนซิตี้นะ อันดับสี่ นอตติงแฮมฟอเรสต์มีอยู่ หกสิบ คะแนนนะครับ ฟอเรสต์เหลือ ห้า นัด ก็มีเจอเบรนท์ฟอร์ดในบ้านนะครับ หนึ่ง พฤษภา ไปเยือนคริสตัลพาเลส ห้า พฤษภา เจอเลสเตอร์ในบ้าน สิบเอ็ด พฤษภา เยือนเวสต์แฮม สิบแปด พฤษภาคม ตามด้วยเจอกับเชลซีในบ้านนัดสุดท้ายนะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม อันดับห้า นิวคาสเซิลตอนนี้มี ห้าสิบเก้า คะแนน ห้า นัดสุดท้ายครับ นิวคาสเซิลเจออิปสวิชในบ้าน ยี่สิบหก เมษายนนะครับ เยือนไบรตัน สี่ พฤษภา เจอเชลซีในบ้าน สิบเอ็ด พฤษภา เยือนอาร์เซนอล สิบแปด พฤษภานะ และปิดท้ายนะครับ เจอกับเอเวอร์ตันในบ้าน ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะ ก็โอเคอยู่นะครับ อันดับหก เชลซี ดูโปรแกรมเชลซีนะครับท่านผู้ชมครับ เชลซีตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบเจ็ด คะแนน ห้า นัดสุดท้ายเนี่ย เชลซีเจอเอเวอร์ตันในบ้าน ยี่สิบหก เมษายนนะ เจอลิเวอร์พูลในบ้าน สี่ พฤษภา ไปเยือนนิวคาสเซิล สิบเอ็ด พฤษภา เจอแมนยูในบ้าน สิบหก พฤษภา และนัดสุดท้ายนะครับ ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะ เชลซีนี่คือโปรแกรมโหดสุดเลยนะครับ ห้า นัดสุดท้ายเนี่ยนะ อ่าที่เจ็ด แอสตันวิลล่า ตอนนี้มี ห้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับ วิลล่าเหลือ สี่ นัด เจอฟูลแลมในบ้าน สาม พฤษภา เยือนบอร์นมัธ สิบ พฤษภา เจอสเปอร์สในบ้าน สิบแปด พฤษภา นัดสุดท้ายไปเยือนแมนยูนะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ทุกทีมต้องเล่นเอาชนะต้องเล่นเพื่อ สาม แต้มทุกนัดนะครับ เข้มข้นทุกเกมแน่นอนนะ ส่วนคืนนี้นะครับ พรีเมียร์ลีกมีอีกหนึ่งคู่ เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้นะครับ อาร์เซนอลพบคริสตัลพาเลส ปืนใหญ่ต้องไม่พลาดเป็นอันขาดนะครับ อาร์เซนอลถ้านัดนี้แพ้ในลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ทันที เพราะว่าแต้มจะทิ้งกันขาดลอยนะ อย่างไรก็ตามนะครับ อาร์เซนอลเจอกับพาเลส หก นัดหลังสุดรวมทุกถ้วย ปืนใหญ่ชนะทุกนัดนะครับ ยิงรวม ยี่สิบ ประตู ฤดูกาลนี้เจอกันมา สอง ครั้งในพรีเมียร์ลีกและคาราบาวครับ อาร์เซนอลก็ชนะรวดนะ บุกถล่ม ห้าหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกกับชนะ สามสอง ในคาราบาวครับครับ แล้วมาเจอกันช่วงนี้ปืนใหญ่ยิ่งได้เปรียบหนักแหละ พาเลสช่วงหลังตกมาเยอะนะครับ ไม่ชนะมา สาม นัดรวดนะครับ มีแพ้แมนซิตี้ ห้าสอง แล้วก็แพ้นิวคาสเซิล ห้าศูนย์ ด้วยนะครับ อาร์เซนอลคืนนี้นะครับกุนซือมิเคลอาร์เตต้าบอกว่าบูคาโยซาก้าที่โดนเตะเอ็นร้อยหวายในนัดที่แล้วเนี่ยอาการไม่น่าห่วงนะครับ ถ้าให้ลงก็ลงได้นะครับ ไม่ซีเรียสอะไรนะ วันนี้นักเตะลิเวอร์พูลตามข่าวนะครับบอกว่าจะนัดรวมพลมาลุ้นเกมนี้ด้วยกันนะครับนะถ้าอาร์เซนอลแพ้ก็เฮสนั่นสนามซ้อมกันเลยทีเดียวอ่ะนะ แต่เขาก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไร ฟานไดเนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลคงชนะแหละนะครับแต่วันนี้เชียร์เอามันนะมาดูพร้อมกันให้มันคึกคักไม่ซีเรียสอะไรนะครับท่านผู้ชมครับเออ <laughs> พูดถึงลิเวอร์พูลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอเค หงต่อสัญญาโมซาร่าต่อสัญญาฟานไดนะครับแต่ตอนนี้มีปัญหาใหม่ก็คืออีบูโคนาเต้นะครับอีบูเนี่ยจะหมดสัญญาปีหน้า อาจจะไม่ต่อนะครับหงมีสิทธิ์ต้องหาตัวอื่นมาแทนนะครับ อิบราฮิมาโคนาเต้นะครับมีสัญญากับลิเวอร์พูลถึงปี สองพันยี่สิบหก ตอนนี้กำลังเจรจาเรื่องสัญญาใหม่แต่มีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อย ข่าวบอกว่าอีบูเนี่ย นะ ขอเงินเพิ่ม สองจุดห้า เท่า ตอนนี้เขาได้เงินสัปดาห์ละประมาณ สองแสน ปอนด์นะครับถ้าขอเพิ่ม สองจุดห้า เท่าเนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่ระดับใกล้เคียงกับเวอร์จิล ฟานไดค์ ลิเวอร์พูลคิดหนักเลยนะ อาจจะหันไปซื้อดีนเฮาเซนจากบอร์นมัธมาแทนนะครับ นะ อันนี้คือตามข่าวนะครับเฮาเซนได้ค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์นะ เชลซีอาร์เซนอลนิวคาสเซิลสเปอร์สอยากได้นะครับแต่หงเนี่ยเริ่มเจรจากับตัวแทนของดีนเฮาเซนไปแล้วนะครับนะ ความจริงดีนเฮาเซนเนี่ยถูกมองว่าจะเป็นตัวตายตัวแทนของฟานไดในอนาคตนะครับแต่ถ้าโคนาเต้ สัญญาใหม่ไม่เรียบร้อยเนี่ยก็อาจจะดึงมาเล่นแทนโคนาเต้ไปเลยนะครับนะอันนี้ต้องรอดูนะครับนะ โอเคแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวว่า อยากซื้อมัตทุสคุนย่ากองหน้าวูฟ อันนี้เป็นข่าวใหญ่โตนะครับหลังจากคุนย่าเนี่ยไปยืนคุยกับกุนซือรูเบนอโมริมในอุโมงค์เข้าห้องแต่งตัวนะครับในเกมแมนยูเจอกับวูฟล่าสุดเนี่ยนะครับ แต่ปัญหาคือคุนย่าในค่าตัวแพงนะครับ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ นะ ผีนี้ต้องขายตัวอื่นเพื่อหมุนเอาเงินมาซื้อนะครับคุณย่าแพงกว่าเลียมดีแลบเกือบสองเท่าอ่ะนะแมนยูต้องคิดดีๆนะครับนะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์สน่าจะแยกทางกับกุนซือแอนส์พอสเตโคกลูหลังจากจบฤดูกาลนี้ค่อนข้างแน่นอนนะครับ ไม่ปลดก็แยกทางด้วยความเห็นชอบร่วมกันนะ รายงานบอกว่า จบแน่นะครับสเปอร์กับพี่แอนเนี่ย สเปอร์จะได้แชมป์ยูโรปาลีกหรือไม่ ไม่มีผลต่อการตัดสินใจก็คือถึงได้แชมป์ยูโรปาลีกแต่ แอนส์พอสเตโคกลูก็คงไปแน่นะครับ ทีมตราไก่ผลงานในลีกย่ำแย่ไงอยู่ในกลุ่มท้ายตารางนะครับผู้บริหาร ไม่ปลื้มแน่นอนนะครับก็จะปล่อยแอนส์พอสเตโคกลูไปแล้วก็เล็ง อันโดนีอิราโอล่าของบอร์นมัธหรือมาโกซิวาของฟูแล่มมาแทนนะครับโดยชมครับ โอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนจากกันเหมือนเดิมครับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ พรุ่งนี้กลับมาคุยต่อนะครับ จะมาดูกันซิว่าคืนนี้ลิเวอร์พูลจะได้ฉลองแชมป์หรือว่าต้องรอไปวันอาทิตย์นะ โอเคนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ